สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตู่หนูเตยก็จะมีเมนูสร้างอาชีพมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ก็ไปดูขั้นตอนการทำง่ายๆไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องแม่ตู่หนูเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มก๋วยจั๊บโบราณกันค่ะ
นำไข่ไก่ไปต้มให้สุกใช้เบอร์เล็กค่ะ และน็อกด้วยน้ำเย็น ตับหมูค่ะ จะล้างตับหมูด้วยเกลือป่นค่ะ เราจะล้างทำความสะอาดไปหลายๆรอบจนน้ำที่เรานำมาล้างตับหมูมีความใสสะอาดค่ะ เกลือป่นที่เรานำมาล้างจะช่วยดับกลิ่นคาวได้ค่ะ จากนั้นเราจะนำตับหมูมาหั่นสไลด์เป็นชิ้นยาวค่ะ และใช้แป้งข้าวเจ้าหรือแป้งทอดกรอบแป้งผสมอาหารนะคะ ผสมคลุกเคล้าขยำไปในเนื้อตับค่ะ เมื่อเราขยำได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดอีกทีค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะล้างด้วยน้ำสะอาดหลายรอบเช่นกันค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็จะล้างน้ำสะอาดหลายๆรอบจนน้ำที่ล้างตับหมูมีความใสสะอาดค่ะ หรือจะล้างด้วยตะแกรงค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะต้มน้ำให้เดือดรอที่จะลวกตับค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำตับหมูลงไปลวกค่ะ เมื่อลวกให้สุกเราก็จะได้ตับหมูหวานแบบนี้เลยค่ะ ไส้หมูนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดและนำไปต้มให้สุกค่ะ เติมเกลือเล็กน้อยตะไคร้ใบมะกรูดช่วยดับกลิ่นคาวค่ะ จากนั้นเราก็จะไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมเก็บไว้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปวิธีการทำน้ำซุปปรุงน้ำซุปค่ะ เราใช้น้ำสะอาดทั้งหมด 3 ลิตรค่ะ ผงรสดีหมูพะโล้ค่ะ 1 ซอง 60 กรัม และเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยอบเชย ปุ๋ยกั๊ก ข่าแห้ง พริกไทยดำ เราจะนำไปโขลกให้พอหยาบค่ะ ปรุงเพิ่มเติมคือน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 120 กรัมค่ะ เกลือป่น 0.5 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสน้ำมันหอย 6 ช้อนโต๊ะค่ะ หรือช้อนแกงกินข้าวที่บ้านของแต่ละบ้านเลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้ตวงง่ายๆค่ะ ซีอิ๊วดำหวานง่วนเชียงฉลากสีส้มค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองเพื่อความกลมกล่อมทั้งหมด 6 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็นำไปต้มไฟให้เดือดค่ะ และเติมรากขึ้นฉ่ายค่ะ ทุบพอหยาบนำไปต้มเพิ่มความหอม จากนั้นเราก็ไปเตรียมวัตถุดิบหมูยอ เราใช้หยออุบลนะคะ สูตรดั้งเดิมต้นตำรับค่ะ เราจะหั่นท่อนครึ่งค่ะ จากนั้นก็จะตัดเป็นครึ่งวงกลมค่ะ เราไปหั่นขึ้นฉ่ายเตรียมไว้นะคะ เส้นก๋วยจั๊บนะคะ เราจะนำมาตัดไม่ให้ยาวจนเกินไปค่ะ จากนั้นเราจะนำไปล้างด้วยน้ำเย็นก่อนนำไปลวกค่ะ เมื่อเราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ นำเส้นก๋วยจั๊บลงไปลวก ซึ่งเราจะลวกทีละน้อยๆ ลวกทีละชามค่ะ เส้นก๋วยจั๊บที่สุกนะคะ ก็จะมีสีขาวใสไม่ขุ่นค่ะ จากนั้นเราจะนำไปล้างด้วยน้ำเย็นอีกรอบค่ะ ก่อนนำไปใส่ชามเพื่อเสิร์ฟค่ะ เมื่อเราได้เส้นก๋วยจั๊บในชามเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องรีบตักน้ำซุปที่กำลังร้อนเดือดหรืออุ่นๆนะคะ ลงไปในชามค่ะ เพราะถ้าเราทิ้งไว้นานนะคะ เส้นก๋วยจั๊บของเราก็จะจับตัวเป็นก้อนค่ะ เราก็จะเติมน้ำซุปนะคะ ประมาณ 2-3 ทัพพีค่ะ เส้นก๋วยจั๊บก็ประมาณนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะเส้นก๋วยจั๊บสามารถอืดเพิ่มขึ้นได้ค่ะ เมื่อเราได้เส้นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นก็ไปเตรียมเครื่องเคียงต่างๆที่เราเตรียมไว้พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เครื่องเคียงส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะเป็นไข่ไก่ หมูยอ ตับหมู แล้วก็ไส้หมูค่ะ เครื่องปรุงเพิ่มเติมเพิ่มความหอมก็จะมีกระเทียมเจียว ขึ้นฉ่าย ส่วนผสมเพิ่มเติมก็จะมีพริกป่น พริกไทยป่น น้ำปลา น้ำตาล น้ำส้มสายชู หรือจะเป็นถั่วลิสงบดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายขายดีเพื่อนๆวันหยุดลองทำทานกันได้นะคะ ซึ่งสามารถทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยค่ะ วัตถุส่วนผสมสูตรนี้ก็จะได้ 15-20 ชามค่ะ ค่ะแม่ตู่หนูเตยก็จะมีคลิปมาลงทุกสัปดาห์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือเมนูต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและขอบคุณ Super Thanks ค่ะ